สวัสดีจ้ามาพอกับตุ๊กคือเก้าค่ะทุกคนค่ะในช่องแซ่บแฮง Channel มาค่ะพี่น้องมื้อนี้ตุ๊กได้ก๋วยเตี๋ยว หมูน้ำตกค่ะพี่น้องค่ะเป็นเส้นมาม่าด้วยค่ะพี่น้อง มาค่ะปรุงกันสดๆเหมือนเดิม สิปรุงแบบว่าเผ็ดเปรี้ยวหวานเลยค่ะพี่น้อง ใส่น้ำตาล น้ำส้ม อืม แล้วก็ใส่พริกค่ะ อันนี้เป็นพริกขั่วน้ำมันค่ะพี่น้องค่ะ เอาสมีก่อน คนคนคูเลคูเล ปรุงเรียบร้อยแล้วค่ะ ดูเส้น ยิบเข่ายิบออกเส้น <laughs> ยิบใส่หลายคือเก่าค่ะทุกคนค่ะ อืม มาค่ะพี่น้องค่ะกินกันเลยค่ะ เส้นมาม่ามาหลายๆเลยค่ะพี่น้องค่ะ แซ่บ อืม ปรุงแบบ สะใจแห้งค่ะ <laughs> มันนี่จัดจานค่ะ กินจนหลายฝืดคอเดี๋ยวกินน้ำก่อนค่ะ อืม น้องสาวแนะนำบอกว่า ให้กินกับพริกหยวกเบิง กะปิค่ะพี่น้องค่ะ อืม กรอบดีค่ะ กรอบแล้วก็ ช่ำน้ำนะครับพี่น้อง พริกหยวก อืม ใส่เป็นหมูเด้งด้วยค่ะพี่น้องคะ ไม่ได้ใส่ลูกชิ้นมาเนี่ย อืม กินก๋วยเตี๋ยวแบบ จัดจ้านในยามเช้าค่ะพี่น้องคะ กินในเช้าเลยบักพริก อืม อันนี้เป็น สันคอหมูสไลด์ ชิ้นโตๆ อืม พริกหยวก อืม ช่ำๆ น้ำตกเข้มข้นมาก ใส่เส้นมาหลายคักโพดพี่น้อง ตอนแรกว่าพอดีแล้ว ยุ่มใส่อีก หมูก็ใส่มาหลาย เส้นก็ใส่มาหลาย หึ เกินไปไหม ถ้ากินเบิร์ดนี่ก็เกินไปไหมล่ะพี่น้อง แซ่บ อืม อืม ยังไงอวบๆพี่น้อง อืม อันนี้คือ บรรยากาศยามเช้า ฝากกินกันพี่น้อง สวย สวยมืออาหารเหรอ ฝากมุมเอามุมเอาเนาะ เดี๋ยวสิเลยเวลาหยาความงามนะพี่น้องครับ อืม เส้นกันเรือหลาย เรือสี่ตู้บไดทิมได้พี่น้อง เก็บไว้ทั้งวันก่อน ว่าจะกินอีกบ่ เพราะนั่นคือข้าจะเฮ็ดงานกับบ่ได้มีเวลา เฮ็ดกับข้าวหนาเรืออันไหนก็กินกินอันนั้นนะพี่น้องค่ะ อืม เอาละค่ะพี่น้องคะวันนี้ตุกกะอิ่มแล้วค่ะพาพี่น้องมากินก๋วยเตี๋ยวหมูน้ำตกเส้นมาม่าปรุงแบบเผ็ดเปรี้ยวหวานจัดจ้านแห้งค่ะพี่น้องคะเอาละค่ะบเบิดเนาะค่ะวันนี้บเบิดบว่ากันเนาะตุกบ่ได้กินจุค่ะพี่น้องคะตุกพาพี่น้องมากินแซ่บกินแซ่บๆตามกันได้ค่ะพี่น้องเอาละค่ะถ้าใครมักเมนูนี้มาคลิปนี้ตุกฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจในการให้คลิปนี้ตุกน้ำด้วยค่ะไว้พอกันคลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะโอ้ยแหน่นทองแห้งค่ะพี่น้องคะพ่อแล้วค่ะ